มาแล้วนะคะ หนุ่มฮอตของเรานะคะ เต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะ
สวัสดีคร
ทักทายหัน่อย
บ สวัสดีนะครับแฟนๆ คลิก
<laughs> สวัสดีนะคะ
เอฟเอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า นะครับผม
ใช่แล้ว
ก็เต๋าเศรษฐพงศ์นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะมาเป็นน้องใหม่นะครับ เพิ่งออกจากวงเอ้ยเพิ่งเข้าวงการนะ
เพิ่งออกจากวงการ
ยังไม่ออก ยังเพิ่งออกจากบ้าน
อะไร
AF นะฮะ
เออ
ออกมาสองปีแล้ว
ยังอ้อๆอยู่ ยังได้อยู่นะคะอ่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ
ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ก็
มีมีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้เต๋าก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับก็มาฝากแฟนๆเพลงทุกคนนะครับ
อืม
ชื่อเพลงว่าก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ถามถึงเรื่องเพลงเพลงนิดนึง อันนี้เป็นซิงเกิลที่ที่เท่าไหร่แล้วคะตั้งแต่ทำเพลงมาเลย เป็นเพลงเท่าไหร่ละ
ตั้ง ตั้งแต่ทำเพลงมานี่ก็ประมาณซิงเกิลที่ห้าแล้วฮะ ซิงเกิลที่ห้าแล้วครับ
อ๋อ แล้วเพลงนี้แบบว่าเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ นี่นี่เราอุตส่าห์เปิดคอไปด้วยนะ
โอ้โห ขอบคุณมากเลย
tie-in สุดฤทธิ์นะ
<laughs> จะบอกว่าผมได้ได้แฟนคลับเนี่ย บอกว่าขึ้นคืนนี้เปิดอีกแล้วเพลงนี้ผมดีใจมากเลย
อืม ใช่คือเราเปิดบ่อยมาก
ต้องขอบขอบคุณมากเลยวันนี้ก็เลยมามาที่แรกเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็
ดีใจ
เพลงเพลงนี้เนื้อหาเกี่ยวกับอ่าความรักที่เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงวันสุดท้ายก็ต้องมาถึง
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่อยากให้มันถึงวันนั้น
อืม
เราก็เลยจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะยื้อเขาไว้ไม่ให้เขาไปทำอะไรก็ได้แล้วก็
อืม
สุดท้ายหวังพึ่งปาฏิหาริย์แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ประมาณนั้นฮะ
โอ้เศร้าเหมือนกันนะคะ
เศร้าครับผม
ถามว่าชีวิตจริงเคยมีเหตุการณ์แบบในเพลงไหมถามถามคำคำ
จริงๆไม่ไม่ขำๆครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเพลงนี้เนี่ย
<laughs> อืม
ก็แต่งมาจากชีวิตเต๋าเหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับผม
แต่งเองเลยป่ะคะอันนี้
อ่าทางโปรดิวเซอร์แต่งให้ครับก็คือเราเล่าประสบการณ์ชีวิต
อ๋อ เล่าเล่าเรื่องเล่าเป็นไอเดีย
ใช่แล้วแล้วแล้วมันก็อ่าทางโปรดิวเซอร์แบบเอ้ยนี่แหละเดี๋ยวเอามาแต่งเป็นเพลงช่วงเวลานี้
อืม อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้นะคะ
ครับ
แล้วเพลงนี้ถึงพูดพูดถึงการเรียบเรียงดนดนตรีว่าต่างจากเพลงก่อนๆที่เคยทำมาหรือเปล่า มีการใส่ลูกเล่นใส่ใส่กิมมิคอะไรเข้าไปไหมที่แสดงถึงแบบตัวตนของเต๋ามากขึ้นไหมในเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสำหรับเพลงนี้นะครับก็อ่าอย่างที่ผ่านมาสี่เพลงก็จะเน้นเพลงแนวพ็อปร็อก
อืม อ่ะ
มีพ็อปบ้างแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นร็อกบ้างแต่พอมาเพลงนี้เนี่ยเราก็เลยอยากอยากจะได้แบบ
อืมอืม
sound ดนตรีที่มันสดหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาจะเป็น
อ๋อ
sound อิเล็กทรอนิกส์ sound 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 สังเคราะห์ซะมากกว่า
อืมค่ะ
sound สดก็จะมีบ้างแต่ว่านิดนิดแต่ว่าพอมาเพลงนี้เนี่ยเราอยากจะเน้นตรง
อืม
sound สด sound ดนตรีสดหมายถึงว่า sound กีตาร์สดกลองสดอะไรเงี้ยเข้ามา
เออเออเออเข้าใจเหมือนเหมือน live band มากขึ้นอืม
ใช่ครับแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากจะทิ้งตัวที่เราเราเปิดมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือ sound สังเคราะห์ sound อิเล็กทรอนิกส์พวกเนี้ย
ยังคงคอนเซปต์อยู่ตั้งแต่แรกกลิ่นแบบตอนแรกอืมเห็นไหมเรามีศัพท์เทคนิควันนี้มาพูดคุยกับศิลปินเราดูโปรมากเลย
ใช่การยังมีกลิ่นมีกลิ่นอายของมันอยู่ อ่า สุดยอดเลย
<laughs> อวยตัวเองนะเอออ่ะได้ข่าวว่าวันนี้เอากีตาร์มาโชว์ด้วย
<laughs> ครับ ใช่เพราะว่าตั้งแต่ออกออกเพลงนี้มาเนี่ยเรายังไม่เคยไปร้องสดที่ไหนเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ครับยังยังยังไม่เคยออกงานอีเวนต์แล้วร้องเพลงนี้เลย
ที่นี่ที่แรกใช่ไหม ที่นี่ที่แรกใช่ไหม
เล่นกีตาร์ด้วยใช่ครับ
โอ้ เยี่ยมมากเลยนะคะอ๋อแล้วก็ถามนิดนึงถามเรื่อง เอ็ม วี ใกล้ออกหรือยังคะ
อ่า เอ็ม วี ใกล้จะคลอดแล้วฮะ
ใกล้คลอดแล้วถ่ายถ่ายถ่ายไปยังถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ครับ ถ่ายแล้วครับ ไปถ่ายที่อเมริกา
และ จริงเหรอ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ใช่
ก็แย่แล้ว เกือบเชื่อนะเออ production เขาอลังการ
แถวเลียบด่วนเนี่ย
<laughs> เออนะคะก็วันวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวจะได้ชมพร้อมกัน
ครับผม
อ่ะตอนนี้
ฮะ
ให้คุณเต๋าเนี่ยโชว์หน่อยดีกว่าอุตส่าห์เอากีตาร์ขึ้นมาถึงสตูดิโอของเราแล้ว
ได้เลยครับ ได้เลยฮะ
โชว์นิดนึงละกันนะคะ
ก็เป็นของขวัญนะครับ แฟนๆเช้า เก้าสิบแปดจุดห้า นะครับ ที่ขอเพลงนี้
วันตรุษจีนด้วยเป็นของขวัญวันตรุษจีนนะคะ
ฮะขอเพลงนี้เข้ามาเยอะก็เป็นของขวัญปีใหม่จีนด้วยแล้วกันนะครับผม
เออ
เอาตรงตั้งแต่ตรงไหนดี
เอาเอาสักนิดนึงละกัน
โอเค
สักฮุกฮุกไหมเอาเอาเอาพรี pre-hook แล้วก็ฮุกนิดๆยังมีเวลายังมีเวลาอยู่
เอาฮุกเคนะ มีเวลาไหมพี่นะ ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ก่อนจะถึงวันที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทาง ให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้ง ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่านาน แม้ว่าเธอ เลือกที่จะลืมฉัน แต่ฉันไม่ลืมเธอ
นี
ครับผมประมาณนี้
่
เช้าอยู่เลยเสียงไม่ค่อยมี
เพราะอยู่ได้อยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
หุยเก่งมากเลยนี่คือแบบตื่นเต้นมากไงเพราะว่าปกติแพรไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ศิลปินเพราะปกติแพรจัดวันเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
เป็นคนแรกประเดิมคนแรกนะคะ
ประเดิมคนแรกเลยใช่ไหมครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
เออ <laughs> อ่ะนะคะก็ให้ให้คุณเต๋าอัปเดตผลงานนิดนึงละกันนะคะนอกนอกจากงานเพลงที่เราพูดคุยกันไปเนี่ยตอนนี้กำลังมีผลงานอะไรอีกบ้างคะ
ครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมี อ่า ถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ครับผม ชื่อเรื่องว่าแสนดี แล้วก็
อืม
มีทางละครทางช่องสาม ตอนนี้ถ่ายทำจบไปแล้วก็รอ on air ครับเรื่อง
เรื่องเรื่องอะไรเอ่ย
คู่ปรับสลับร่างครับผมเล่นกับพี่แพทย์นภา
ตอน อ๋อตอน
ก่อนข่าวครับผมละใช่ครับ
อ๋อก่อนข่าวช่วงช่วงค่ำนะคะ
ก็ฝากติดตามด้วยเป็นละครผมคิดว่า อ่า น้องๆหลายคนน่าจะชอบสำหรับเรื่องนี้เพราะมีการเต้นเข้ามาเกี่ยวด้วย
อ๋อจะจะ on air ช่วงไหนนะคะใกล้ยังเอ่ย
ต้อง ต้องรออีกทีหนึ่งครับผม ยังตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดครับผม
อ๋อ แล้วก็มี เอ็ม วี ที่กำลังจะปล่อยออกมาในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้
ใช่ สิบกุมภาพันธ์นี้ แล้วก็ สิบสี่ กุมภาก็สามารถดาวน์โหลด
เฮ้ยวันวาเลนไทน์
ดาวน์โหลดเพลงนี้ได้แล้วนะครับ ที่ iTunes นะครับผม ก็ โหลดกันได้เยอะนะฮะ <laughs> แล้วก็
<laughs>
แล้วก็
สนับสนุนผลงานเขาใช
ใช่แล้วก็เดี๋ยว
่
หลังสงกรานต์สิบเจ็ดเมษายนก็จะมีภาพยนตร์
โอ้ฮอตมาก
เรื่อง เลิฟสุดจิ้นฟินสุโคยครับผมก็เรื่องนี้
เล่นเล่นคู่กับใครอะคะ
เล่นคู่กับสายป่านครับ
อ๋อ
อภิญญาครับผมแล้วก็มีมาโกโตะด้วยมาโกโตะจากวงอ่าทริกวง
โอ้ ญี่ปุ่น
ใช่ครับมาเล่นด้วย
อ๋อโอ้โหฮอตจริงๆนะคิวแน่นจริงๆนะคะแล้วก็คือเพลงตอนตอนนี้ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ได้ที่ไอไอจูนใช่ไหมคะ
ครับแล้ว ครับผม สิบสี่กุมภานี้ iTunes ครับผมแต่ว่าถ้ายังไม่อยากโหลดตอนนี้ก็คือเข้าที่
สิบสี่กุมภา
ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม
ตอนนี้ได้เลย
ครับผม ได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็อ่ะฝากนิดนึงนะคะ
ครับ
Instagram Facebook ถ้าแฟนคลับที่จะต้องการติดตามหรือว่าชาวคลิกคนไหนเนี่ยที่สนใจอยากจะไป follow นี่คือ follow กันได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ง่ายๆเลยครับคือสามอย่างนี้คือผมใช้ชื่อเดียวกันก็คือ
อืม
เต๋าเพียงพอ
อ่ะสะกดนิดนึง
T A O P H I N G P H O R ครับผม
ค่ะ
T A O P H I A N G P H O R ครับก็ search ได้สามอย่างใน Facebook
Twitter
Twitter Instagram เหมือนกันหมดเลยครับ
ใช่ค่ะก็นะคะสำหรับแฟนคลับของเต๋าเศรษฐพงศ์นะคะก็สามารถติดตามได้จากช่องทางที่บอกไปนะคะก็วันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับพวกเรานะคะที่นี่ เก้าสิบแปดจุดห้า Click เอฟ เอ็ม คลิกทุกแนวนะคะก็เดี๋ยวสัญญาว่าจะเปิดเพลงเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับฝากด้วยนะฮะฝากด้วยนะ
ขายของขายของเอาแล้วก็แล้วก็นิดนึงฝากนิดนึงวันวันนี้วันตรุษจีน
ครับ
อวยพรนิดนึงละกันให้คุณผู้ฟังชาวคลิกค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับร่ำรวยเฮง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 นะฮะแล้วก็น้องๆก็ขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆนะครับผม <laughs> ของผมคงไม่ได้แล้วทำงานแล้ว
ยังได้อยู่ไหมอั่งเปา <laughs> อดไปนะคะแพ้แพ้ยังได้อยู่
<laughs> อดไป โอเคยังได้
เดี๋ยวเย็นนี้ไปรับอั่งเปานะคะ
ใน
<laughs> โอเคก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขัอบคุณค่ะอ่ะก็พูดคุยกันไปนะคะกับเต๋าเศรษฐพงศ์นะคะก็วันนี้เชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนนี่คงฟินกันทั่วหน้านะคะก็ฝากผลงานของคุณเต๋าเศรษฐพงศ์ไว้ละกันค่ะ
<laughs> ได้เลยครับ ขอบคุณคร บสวัสดีครับ